ครับก็ขอ สวัสดีนะครับสำหรับ ข่าวใหม่นะครับ ก็ จะมาขอแนะนำนะครับผังการ ออกข้อสอบนะครับปลายภาค หลักสูตรของกศนนะครับ ทั้งสามระบบนะครับ สามระดับนะครับประถมมต้นมปลาย ฉบับปรับปรุงใหม่ภาคเรียนที่หนึ่งทับ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ รวมทั้งหมด หกสิบ วิชานะครับ มีวิชาบังคับ ระดับละสิบสี่วิชา วิชาเลือกบังคับ ระดับละหกวิชานะครับ ท่านที่สนใจนะครับ สามารถคลิกดาวน์โหลดได้นะครับ ที่ลิงก์ที่ให้ไว้นี้นะครับ สำหรับ ผังการออกข้อสอบนะครับ ก็ สามารถนะครับ สามารถนำไป ปรับใช้นะครับ ในการ ทำแผนการสอนหรือใบงานสำหรับคุณครูนะครับ ให้ ตรงกับข้อสอบนะครับที่ทาง สำนักงานกศน ต้องการนะครับ ที่จะวัด วัดความรู้ ของนักศึกษากศนทั้งสามระดับนะครับ ก็สามารถนะครับเรา โหลดนะครับ คลิกที่ปุ่มเขียวๆนี่นะครับโหลดนะครับ ผมจะยกตัวอย่างระดับมัธยมศึกษาตอนต้นวิชาทักษะการเรียนรู้นะครับ ก็โหลดมานะครับ ก็จะเป็นลักษณะผัง การออกข้อสอบนะครับ สาระทักษะการเรียนรู้วิชาทักษะการเรียนรู้ม.ต้นนะครับหกสิบข้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณครูหรือว่านักศึกษานะครับ ถ้า ต้องการที่จะ เจาะแนวข้อสอบนะครับ ก็สามารถเอาผัง ข้อสอบ ข้อสอบนี้ไปศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจในหัวข้อนะครับ หัวข้อเรื่องเนื้อหานะครับ อย่างสมมติว่าวิชานี้นะครับ เรื่อง ข้อที่หนึ่งข้อสอบที่ จะออกนะครับ ที่จะออกก็จะมีเกี่ยวกับการอธิบายความหมายนะครับ การเรียนรู้ด้วยตนเองนะครับ อธิบายความสำคัญการเรียนรู้ด้วยตนเองนะครับ อันนี้ก็คือหนึ่งข้อนะครับ จะเป็นลักษณะพฤติกรรมการเข้าเข้าใจนะครับ การวัดความเข้าใจ อันนี้ก็จะเป็นการอธิบายนะครับ ข้อสอบก็จะเป็นแนวนี้นะครับ ท่านสามารถศึกษา ข้อมูลได้นะครับ ตามผังข้อสอบนี้ นะครับ